มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วนะ เอ่อ attempt to take one action ตับ ตัวนี้อะไรดี ผมก็ซื้อกีกี้แบบนี้ไปเรื่อยๆไปล่ะ ผมก็เล่นแก๊งกีกี้ผม มันมีความรู้สึกว่าเราอาจจะได้ตบมากกว่านั้นนะ กีกี้จะซื้อนี่ ผมจะพาเข้าพาพาตัวเองเข้าไปสู่ในยุคมืดปะวะ ยุคมืดมิด นี่ไงสนุกเลยเงี้ย สนุกเลย <laughs> สนุกเลย มังกรไว้ข้างหลัง ผมจะแบบไปต่อไหมอะแบบ ไม่อัพ tier อย่างเงี้ย คือเน้นตีเน้นตบ เน้นพลังกีกี้ โอ้ยถูกใจสิ่งนี้ จัดการมันกองทัพกีกี้ กองทัพกีกี้จัดการมัน จัดการมัน อุ้ยเป็นไงรอบนั้นเสร็จประมาณ turn หก turn เจ็ด รอบนี้ turn ห้าก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่ตัวหนึ่ง up tier กล้วย สองที ไปใส่ ใส่ใส่ up tier กล้วย เข้าปาไปนี่เข้าไป อืมสวยอยู่นะ ก็ทำดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้แล้วแหละก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไร โอโอ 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 มันก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ แต่โดนเยอะโดนเยอะแบบน่าเกลียดอะ ปาร์ตี้ก่อน ซื้อนี่ โอเค ซื้อ ซื้อมังกร อืมทาวเวอร์เทมเพลตอ่ะ อืมแอนเซอร์ไลท์อย่า อย่าหาทำเพื่อนของกู เพื่อนอย่า เชื่อผมสิมันไม่คุ้มหรอก มันไม่คุ้มหรอก เอามาให้กูเถอะ โอ้โอ ก็ <laughs> เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะมันมีบางอย่างแปลกๆแล้ววะ โอ้โหแอสเซอร์ไลท์ไม่โผล่เลยเหรอ เออ ก็นึกว่าจะแบบใจไม้ไส้ละกรรมกันแบบ ไม่มาเลยอย่างนี้กูก็ ไม่รู้จะเอาหน้าไปสู้กับใครเหมือนกันนะ ถ้ามึงจะไม่โผล่เลยเนี่ย อย่างน้อยมันมาตัวหนึ่งวะ โอ้โห แต่มันก็เยอะไปหน่อยวะ เออ เพราะเพราะโลมันที่หยาสวย ตายที่หยาสวยโอเค เออ โอ เออ อันตรายลูก อันตรายลูก อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร ขาย โอ้โอ้ โอ้โห มันต้องไอ้นี่เหรอวะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้โอ เอ้ยแอตไลท์ตัวเดียวมันไม่อยู่เพื่อน มันไม่อยู่จริงๆเชื่อกู ลาก่อนไอ้ด้า เฮ้ยไอ้ด้ามันสู้อะใจมันสู้อะ ไอเด็กนี่ใจมันสู้อะ ยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มา เกินแปด แอสเตอร์ไหล แอสเตอร์หัวไหลตูด แอสเตอร์หัวไหลตูดแล้วมึง ทำไมผมไม่จิ้มก่อนวะนะ เออผมควรจะต้องจิ้มก่อนนะ เผื่อมันเป็นแอสเตอร์ไลท์ก็จะได้แบบว่า เฮ้ย ว่านะ ว่านะ เฮ้ยโอ้โอ ตายไปแล้ว ว่านะ วับน้องหมังกรเงี้ยนะ อย่าตายนะโอเค อ๋อมันมีสองตัวนะว่ะเออไม่เป็นไร เคลียร์ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย นั่นแน่ ก็โดนอยู่ดีนะเอ้ยไม่ถึง triple ไปเลย ขายมังกรทิ้งขายมังกรทิ้งลงไอ้นี่ triple โอ้โออะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย บ้านะ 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 จิ้มไอ้นี่ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โหสุดยอดไปเลย โต ซื้อ อือหือ วุงวิงวุงวุงวิงวึงวึง ทันไหมเนาะเตือนสิบแล้ววะ ถ้าเขามีสเกลเขาก็โอ้นี่ไงมันมาอยู่ตรงไอเวนนี่นี่เองอ๋อไอเชี่ยนี่มันจะ มันแผนสูง มันแผนสูงมันจะกินใส่นี่ใช่ไหม ได้เลย จะดับฝันมึงเองเพื่อน จะดับฝันมึงเองเพื่อน นี่แผนสูง ก็ว่าไม่เจอเลยมันไปอยู่ตรงนี้สัก เพียบ สักเพียบเลย โอ้ยจะตายเพราะไอ้นี่ปะวะ ซื้อนี่ซื้อนี่โลดีกว่า ตกใจนึกว่าจิ้มไอ้นี่ออกมาได้มังกร <laughs> เมื่อกี้เบอไปแล้วนะแป๊บหนึ่ง กี้เบอไปแล้วนะ อืม ขายหนึ่ง ขายสองขายสามซื้อไอ้นี่เหรอถ้าซื้อไอ้นี่มาแล้วยังไงอ่ะ บอร์ดมันก็ล็อกปะ ซื้อตัวเดียว โอ้โอ อ่าขายนี่ ตรงไอ้นี่ เปิ้ล น้องอนาลสี เออพ่นไฟถูกที่ซะด้วย ถูกใจสิ่งนี้ ลาก่อนนะเพื่อน ขอให้หลับเอ้า เนี่ยผมกี้กี้อ่ะผมตบใครเบาอ่ะ เริ่มโลได้สองทีนี่หว่า โลได้สองทีก็ไม่ได้หมายความว่ามึงควรจะโลสองทีเพื่อน ป่า อุ้ยแอตเตอร์ไลท์ อยากจะได้ให้มันแบบจากตรงนู้นมากกว่าแต่ว่า นะ ตรงตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเลือกครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเลือก ไปน้องอนาราสีอ่ะ ไอ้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  เจ็บแล้วจำเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ต้องเจ็บแล้วจำ ขออนุญาตตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับ แต่ก็ตบใครไม่ตายเดี๋ยวตบโอ้โหแบบเหมือนมวยยงชุนอะไปไล่แปะครับทีละแปะทีละแปะ อือหือ ลงทุนไหมล่ะมึง เอ่อ นี่ไงได้มือล็อกเป็นไงล่ะ ดาที่ไหนล่ะ อือฮึ โอ้โอ ช่างมัน ผมต้องขายนี่ขายนี่ มันจะได้ลงไอ้ ไม่ต้องลง โอ้โอเชื่อเฮ้ยผมจะตายตรงนี้ป่าวะ ถ้ามันจะต้องตายมันก็ต้องตายเนาะ มีความ มีความเป็นไปได้ด้วยนะ เพราะไอ้นั่นมัน โอ้โห ผิดหวังว่ะ ผิดหวังในตัวเธอมากเลย แต่ไอเนี่ยไม่แน่ ผมต้องใช้พี่เบิร์ดปะวะ สู้ไอ้เนี่ย เราก็ไอ้นี่ ไม่รู้เหมือนกันวะ คนจะตาย คนตาย ขายขายขายนี่อ่ะ ขาย ขายนี่ลงไอ้นี่บ้าไปนี่ เอาไอ้สองเชี่ยนี่ ผมจะปล่อยนี่ไหมวะ ปล่อยนี่แล้วกัน คือผมห้าวมากเลยผมไม่ยอมปล่อยแอตเตอร์ไลท์ตัวเนี้ย โอ้ยแล้วผมตบเคี้ยมาก ผมตบเคี้ยมาก ผมตบเคี้ยมาก ขวาได้ไหมโอ้ยอย่างนี้ผมก็แพ้ดิ โอ้ อา มันจะไม่ยอมให้ผมชนะให้ได้ ไอ้นี่ตบ ใส่ Beatboxer ไอ้นี่ตบใส่ Beatboxer